เอาละครับมาถึงเรื่องสำคัญใน React กันบ้างนะครับ นั่นคือเรื่องของ Component นะฮะ Component คืออะไรนะครับ Component ก็คือชิ้นส่วนหรือส่วนประกอบของหน้าเว็บที่ทำงานแยกจากกันอย่างอิสระเลยนะฮะเราลองนึกถึงตัวต่อนะครับอาจจะเป็นเลโก้ก็ได้นะครับที่มีชิ้นส่วนหลาย ๆ ชิ้นแยกจากกันนะครับเราสามารถนำชิ้นส่วนเหล่านั้นนะครับมาประกอบร่างกันนะครับเป็นคนเป็นบ้านเป็นรถนะครับได้หมดเลยนะฮะ ใน React ก็ทำนองเดียวกันนะครับ ทุกสิ่งที่เรามองเห็นในหน้าเว็บนะครับคือการรวมกันของ Component หลาย ๆ ชิ้นมาประกอบร่างกัน จนได้เป็นหน้าเว็บนะฮะ หรือในหน้าเว็บหนึ่งหน้าอาจจะเป็น Component อันเดียวก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ ตัวอย่างนะครับองค์ประกอบที่เป็น Component นะครับก็คืออย่างเช่นปุ่มกดนะฮะ มีแบบฟอร์มนะครับมี header มี footer นะครับแล้วก็อื่นนะฮะ ซึ่งข้อดีของการนะครับ ใช้ Component ก็คือเราสามารถนำ Component เหล่านี้นะครับไปใช้ซ้ำได้ทุกที่ภายในแอปพลิเคชันของเรานะครับหรือที่เราเรียกว่า reusable นะฮะ และนะครับเรายังสามารถเข้าใจโครงสร้างของหน้าเว็บหรือแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับเห็นภาพรวมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการนะครับออกแบบโครงสร้างให้เป็น component แบบนี้นั่นแหละนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้าง component แรกของเรากันก่อนแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมา ลบนะครับในส่วนของ component ที่มีอยู่แล้วนะครับก็คือ app.jsx ตัวนี้ นะครับแล้วก็พวกไฟล์ css ทั้งหลายนะครับรวมถึง asset ต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปลบ ไฟล์แอปตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ app.css นะครับ สองอันนี้เราลบนะครับแล้วก็ index.css ด้วยนะครับแล้วก็โฟลเดอร์ asset ตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการนะครับคลิกขวานะครับเลือกที่ delete ไปเลยนะฮะ นะครับแล้วก็ สำหรับ ตรง public อันนี้ครับ vite.svg ตรงนี้ผมยังไม่ลบดีกว่านะครับก็ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาที่ main.jsx กันนะครับแล้วก็ให้เราทำการลบนะครับ import index.css ตรงนี้เพราะว่าตัวไฟล์ตัวนี้เราได้ลบออกไปแล้วนะครับรวมถึง แอปตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ให้เราลบออกไปนะครับแล้วก็ ทำการ save นะครับ กลับมาดูที่เบราว์เซอร์นะครับก็จะเห็นว่าเป็นหน้าว่างๆว่างเปล่าแบบนี้แล้วนะฮะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะสร้าง component ของเราขึ้นมาใหม่ตั้งแต่แรกนะฮะ ก็นะครับวิธีการสร้าง component เราก็จะไปจุดที่เราต้องการสร้าง component ก่อนนะ ปกติแล้วนะครับเวลาที่เรา จะสร้าง component เราก็ต้องมีโฟลเดอร์นะครับมารองรับ เพราะว่าเวลาที่เรามีไฟล์หลาย ๆ ไฟล์นะครับเราต้องแยกให้ออกว่าอันนี้เป็น component นะครับหรือเป็นอย่างอื่นนะก็จะเป็นการจัดหมวดหมู่นะฮะแต่ว่าตอนนี้เราจะยังไม่ไปตรงนั้นนะครับแต่เราจะสร้าง component ขึ้นมาที่โฟลเดอร์ src เลยนะฮะก็ให้เราคลิกขวานะครับ เลือกที่ new file แบบนี้นะครับหรือเราอาจจะกดที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ให้แน่ใจนะครับว่าเราคลิกเลือกที่ src folder อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ new file ตรงนี้นะจากนั้นเราก็ต้องตั้งชื่อไฟล์นะครับการตั้งชื่อไฟล์สำหรับ component นะครับเราต้องใช้รูปแบบการตั้งชื่อที่เรียกว่า Pascal case นะครับ Pascal case เป็นยังไงนะครับ Pascal case ก็คือ แต่ละคำนะครับ เราจะเริ่มต้นตัวอักษรแรกด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ อย่างเช่น my นี่คือคำแรกนะครับ เรามีคำที่ 2 เช่น my component นะครับ component แบบนี้ นะครับ นี่คือ Pascal case เราจะเห็นนะครับว่าตัวแรกของแต่ละคำจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อ component นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า app เหมือนเดิมก็แล้วกัน มีคำเดียวแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ต้องตั้งชื่อ ตั้งนามสกุลไฟล์ครับ เราต้องเติมต่อท้ายด้วยนามสกุลไฟล์นะครับ ซึ่งนามสกุลไฟล์ที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้เป็น .jsx แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ทีหลังว่า jsx คืออะไรนะครับ ก็ให้เราตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ enter หลังจากที่เรา enter แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้เป็นไฟล์สำหรับ component มา แต่เรายังไม่ได้สร้าง component นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างพร้อมๆกันนะฮะ วิธีการสร้าง component ก็ง่ายมากนะครับ การสร้าง component จะเหมือนกับการสร้างฟังก์ชันใน JavaScript นะครับ แต่จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เรามาดูความแตกต่างกันนะครับ ปกติเวลาที่เราสร้าง ฟังก์ชันนะครับใน JavaScript นะครับ สมมุติว่าผมจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ ผมก็จะเริ่มต้นด้วยคำว่าอะไรครับ ฟังก์ชันแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วย สมมุติว่าผมเรียก ตัวฟังก์ชันนี้นะครับว่าแอป ผมก็จะตั้งชื่อเป็นแอปแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บ แล้วก็ปีกกาแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ภายในReact นี้นะครับ เวลาที่เราจะสร้าง Component นะครับ เราจะเปลี่ยน นะครับ ชื่อฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ให้เป็น Pascal case นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับที่เราตั้งชื่อไปเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ ตัว A ตรงนี้ก็ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะฮะ เป็นแบบนี้แอปนะครับ ยังไม่เสร็จขั้นตอนนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนนะครับ ชื่อตรงนี้ให้เป็น Pascal case แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อมาคือ เราก็ต้อง return อะไรบางอย่างออกมาครับ ซึ่งเราจะใช้ keyword return อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย สิ่งที่เราจะ return ออกมานะครับ อย่างเช่น ผมใส่string ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อความ hello world นะครับ hello world แบบนี้เข้าไป นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ตอนนี้เราสร้าง component ขึ้นมาได้แล้วนะฮะ แต่ component นี้นะครับ เรายังไม่สามารถนำไปใช้งานที่อื่นได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องทำการ export ก่อนนะฮะ วิธีการ export ก็คือเราก็จะใช้นะครับ keyword คำว่า export นะครับ แล้วก็ตามด้วย default แบบนี้นะฮะ นะครับ ใส่ไว้ด้านหน้าคำว่าฟังก์ชันตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำการ save นะฮะ save พอเรา save เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ import นะครับ ในส่วนของ component ที่เราสร้างขึ้นมา อันนี้นะครับ เข้ามาใช้งานนะครับ